เอาละครับเรามาต่อกันใน part ที่แล้วที่เราเข้าไปช่วยแอลลี่ไอ ตัวที่ผ่านยาเรา part นี้เราออกมาจากไอโบสถ์ไอนี่ แล้วมีไอพวกอะไร NPC ซอมบี้ดักหน้า ไป
Wait.
เดี๋ยว มันเก็บมังเหินนี่กระสุนปืนไอ้เหี้ย ขอมึงเสื้อธรรมดามันกันกระสุนขนาดนั้นเลยเหรอ กูไม่เข้าใจ เอาบักแดกอีกโอ้
Follow.
บักแดกอีกเกม เยี่ยว่ะ กระเป๋าก็จะเต็มของแม่งก็มากันพืบพาบเลย เดี๋ยววิ่งขึ้นนี่ไปทางโน้น ไอ้ตรงโรงนาปะ เหมือนจะลืมตรงนั้นนะ น่าจะใช่แน่เลยลืมสองอันตรงโรงนา ไปวิ่งไปวิ่งไป ใครเขาขยันทำทางกันวะเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้มีพ่อค้าตัวหนึ่ง แล้วก็ไปขึ้นตรงโบสถ์เมืองแรก
Welcome. Got some rare.
มีอะไรซื้อปะ
What are you buying?
เอาปืนพกไม่ต้องซื้อเลย เฮ้ยมันยังไม่น่าจะซื้อได้ดิตอนนี้ ปกติมันไม่น่าจะซื้อได้นะตอนนี้ เอาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ต้องเคลียร์กระเป๋ากัน
What are you selling? Is that all strange? <laughs> Is that all? <laughs> Is that all? <laughs> Is that?
เราไม่ขายไปทีเดียวเลยวะ
<laughs> Is that all? <laughs> Thank you.
เดี๋ยว
Come.
เป๋ามันเต็มวะ ของเยอะกันอย่างนี้แหละ น่าจะพอซื้อปืนพก
Back anytime. What are you buying?
มันจะถามว่ากระบอกนี้มันก็ดีอยู่หรอก แต่อันนี้มันจะดีกว่า แต่สำหรับตอนนี้ก็น่าจะซื้อมาใช้ก่อนนะ ไม่งั้นมันยิงไม่ทันจริง เออมันจะดีกว่า
Ah.
ไม่งั้นยิงไม่ทันวะ
Thank you.
อ๋อจะขายปืน นี่ ออก
What are you buying? What are you selling? Is that all? <laughs>
มันขายได้ ถูกยังวะ
What are you buying?
กระบอกนี้มัน รู้สึกเสียดายวะ ซื้อมาแล้วขายได้ปะวะ เออซื้อมาแล้วขายได้ปะวะ
Thank you. What are you selling?
เออขายได้เว้ย
Ah.
ซื้อมาศูนย์
What are you buying?
ซื้อมาศูนย์แต่ขายได้ กระบอกนี้ดีกว่านะ
What are you buying? Is <laughs> Thank you.
ต้องอัพดี ที่ลดสปีด
Is that all? <laughs>
กระสุน
Is that all, stranger? Is that all, stranger?
Falling speed ไม่ต้องหรอก
Is <laughs> Thank you.
พอวะ ไม่น่าจะพอ ของมันเยอะเกินนะเนี่ย เอ้ยพอเว้ย เออ เดี๋ยวซื้อไอ้ รองท้าย
What are you buying? Is that
ซื้อแดงไป3ช่อง เอาไงกับมันดีวะเนี่ย มันก็ต้องหาวิธียัด ประมาณนี้ ประมาณนี้
What are you buying?
มีแล้ว 50,000 เกลี้ยงเลยเนี่ย คือตอนนี้ต้องใช้ปืนพกดีๆก่อน เหี้ยบอกว่าจะไม่ซื้อแล้วเนี่ย แต่ที่รีถอยก่อนกูจะยิง จะมีเพชรปะวะ ปกติถ้าเป็นขาฝั่งนู้นจะมี ฝั่งนี้ไม่มีวะโห เซฟก่อนละกันกันพลาด ตรงนี้มีโอกาสพลาดเยอะมาก วิ่งได้ไหม ต้องยิงแอลลี่แม่งโง่อยู่ เฮ้ย reload เร็วไปเร็ว เฮ้ยกูว่าแล้วไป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 แอลลี่มึงวิ่งสิ นี่ไอตัวพันยาเลย โอ้ยเฮีย โอ้ยแอลลี่ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมทำไมมัน delay ไอ้เหี้ยเกม delay เฮ้ย โอ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย คือกูต้องเคลียร์กับพวกมันใช่ไหม ไอ้เหี้ยถ้ามันวิ่งเร็วกว่านี้หน่อย มันจะไม่เปลืองยากูเลยแอลลี่เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย มาอีกข้างหลัง แอลลี่ เหี้ยข้างหลังก็มา แอลลี่มึงวิ่งเลยแอลลี่ ไอ้พากูเปลืองยาไอ้เวน เหี้ยว่ามีแอลลี่เหมือนมี <laughs> พาราเหี้ย เหี้ยว่ะ นี่ไงกูว่าแล้วกูลืม ตรงนี้เก็บยังวะเก็บแล้ว โอ้ย ยิงกันให้เต็มเลยเวน แรงเว้ย นี่ลืม นี่เก็บให้มันครบๆยังไงก็ได้แล้วล่ะ กระดาษยังไม่ได้เก็บเหรอ เก็บแล้วดิ ไอ้ตรงหน้าต่างมันจะมีอันนึง แอลลี่มึงโดดมามึงโดดมา ไปปีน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 มาเลย หลบ ยิงแม่งข้างบนเนี่ยสบายสุด นิ่งนิ่งกลัวบักเกม บักเกมในตัวดีเลย บักเกมยิงไอ้เคียนี่มันไม่พัง เฮียอะไรเนี่ย กูงงไก่เกมเฮียนี่ว่าบักเยอะยิ่งไง โดดดิเฮ้ย ไอ้แล้วก็ตั้งใหม่ รอไปก่อนแอลลี่กูเก็บของกัน กูเปลืองยาเพราะมึงไอเวน มีตรงไหนอีกอันวะ มีฝั่งโน้น ตรงประตู หมดแล้วมั้ง โอ้ยเหี้ย อันไหนดีวะ ไอพวกขวานสปอนเรื่อยๆ เชี่ย ไอ้เชี่ยเอ้ย ไม่ยิงพวกมึงก็ไม่ได้เหี้ยของสปอนเรื่อยๆ ไอ้ชิบหายพวกเหี้ยนี่ มีอีกไหมเนี่ย
Follow me.
เหี้ยว่าปืนไง มากูอยู่สูงกว่า อนาคินใครอยู่ที่นี่สูงกว่า เนี่ยโนนดาเมจไอ้ นี่กระสุนปืนเว้ยเหี้ย เจ็บให้กูมั่งเฮ้ย ไอ้ แดดลีแม่งยิงโง่อยู่เหี้ยเหยียบเฉย เกมเหี้ยนี่แม่งสุดๆ ไอเราเจ็บตัวไม่เท่าไหร่แอดลี่นี่ดิ เหี้ยเลยเนี่ย ไปไปเร็วๆต้องการเกมเร็วเว้ย
I opened it, Leon.
เออมึงเปิดเถิดเร็ว ตรงนี้มันโอ้โห สุดตีนเลยเนี้ย
Welcome.
ที่ไปเจอไอ้เพื่อนอีกตัวหนึ่ง
What are you buying?
มีอะไรให้ใช้ ทำไมที่จับยังไม่ได้ซื้อวะ อ๋อถึงว่าทำไมปืนมันดีด
What are you selling?
ยังไม่ได้ซื้อที่จับนี่หว่า รอไปขายข้างในเมืองเลยแล้วกัน
Come back anytime.
ตอนนี้ยังไม่จำเป็นอะไร ตาย ไม่คุยเว้ยเกมเร็ว แล้วเราก็จะโดนล้อม
What are we gonna do, Leon?
Hate to say it, but we're sandwiched all right. Quick, in that cabin!
ขวาไม้มาแล้ว
Leon! Small world, eh? Well, I see that the president's equipped his daughter with ballistics, too.
How rude! And I don't believe there's any relevance with my figure and my standing. Who are you?
Oh, excuse me, Your Highness. Perhaps the young lady might want to introduce herself first before asking someone his name.
ไฮลีออนครับมุดเดียวไอ้พวกเฮียนี่ก็บ่นกัน
Her name's Ashley Graham, the president's daughter.
Is she... well, you know.
Don't worry. She's cool.
Well, never mind. There's supposed to be some kind of obvious symptom before you turn into one of them anyway.
Look!
Ashley, upstairs!
แฮร์รี่ไปซ่อนซะ
Okay, it's game time.
เออฮิว เราเอาไงต่อ ต้องเอาสักมุมก่อนอะ เคลียร์แม่ง มุมนี้ก่อนเลย ปิดเลย มึงจะปีนหาอะไรนักหนา เคลียร์เสร็จก็ปิด ไปมาละ กูอยู่อีกหน้าต่างมึงจะมาบ้าอะไร อย่าอยู่ใกล้มากไอ้เกมเหี้ยนี่แม่ง ไม่มีหัว
Leon, are you okay?
ไม่มีหัวมันยังปีนขึ้นมามันก็เศร้า ที่ อะไรเนี่ย
Use this.
เฮ้ยเข้าหลังเข้า ไปขึ้นบนดีกว่า ไปข้างบนข้างบนยังขึ้นไม่ได้ดิ เอาเฮ้ย เดี๋ยวมันเข้ามาใกล้เกิน
Leon, are you okay?
ต้องหิวก่อนไอ้เหี้ย เยอะเกินพวกมึงนี่
Man, this never ends! Use this. Leon, upstairs!
เดี๋ยวกูเก็บตังค์ก่อน กระสุนกระสุน เฮ้ยข้างบนเอาแล้วข้างบนเอาแล้วไปมึงลงมาเลย ให้มึงดูทางหน้าต่างไว้เดี๋ยวกูดูบันได ไอชิบหายเลย มึงอย่ามาขึ้น ไอ้เหี้ยเอ้ยเสือกมาขึ้นดูนี่ ไปไปมึงไปเลยมึงลงไปให้หมดเลยพวกเหี้ย โอ้ มึงจะไกลพันทำไมวะเหี้ยเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเหี้ยมันเยอะจังวะ เยอะทางไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยนั่นกายล่างอีก ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยเยอะชิบหายเลย คุยกูจะจบ เอาสักกูเหนื่อยเลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวขึ้นทางนู้นเดี๋ยวขึ้นทางนี้
Looks like they're backing off.
So, what do we do now?
พ่อ มึง
The bridge I crossed to get here's out, so I guess we have no choice but to keep moving.
I forgot something. You guys go on ahead.
Louis.
เดินออกไปเฉย จบแล้วครับ part นี้ โอ้เอาเหนื่อยจริงว่ะ part ก็สำหรับ part นี้ <laughs> เหนื่อยเกิน เอาเป็นว่าไว้ต่อ part หน้าสำหรับ part นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบาย